ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปู่หลาวด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ
สองแม่ลูกกิน
อ่านี่คือปลาตะเพียนแม่ไข่นะครับไข่เต็มท้องจากเสียตันยโสธรครับ เอามาฝาก อ่าปลาตะเพียนแม่ไข่นี่เจ๊นางกำลังจะชำแหละนะครับ ซึ่งมันตายไปแล้วล่ะ
สามตัว
ได้มาทั้งหมดสามตัว ใหญ่มากเลยนะครับ
เบิ่งติล่ะ
อ่ามีแต่แม่ไข่ทั้งหมดเลยครับ
ป๊า ด เบิ่ง
มีแต่แม่ไข่ทั้งหมดเลยนะครับ มีสามตัว ปลาตะเพียนแม่ไข่ปลาตะเพียนแม่ไข่แล้วจะชำแหละแล้วทำไป ทำกับข้าวกินกันโอเค ติดตามดู ช่องปู่หลาวนะครับ YouTube ช่องปู่หลาว
ข่อยบอกแล้วว่า ไอ้ตันมาให้แน่จักหาหกตัวบ่ได้เจ๊แบ่งให้เจ๊สามแย่งกันอยู่บ่เศร้าเพิ่นว่า
อืมอายุยังมีเบอร์ตันอยู่
บ้านนี้
เสียตันฟิชชิ่งปาร์คยโสธรนะครับ
ระวังสิเด้
เสียตัน ฝากมาให้ เพื่อนบ้างเดี๋ยวก่อน
เพิ่นว่า ได้ปลาอันอันนั้นขึ้นฮอดเจ้ว่าซั่น ว่าบ่ขายบ่ขายก็เจ้าก็มาแย่งเอา
ไข่วะใจเจเอามาดูที่ท้องมันไข่ไหม
ขาย
โอ้ยไข่เต็มท้องเลยครับ ไข่เต็มเลย เจ้าเดี๋ยวจักตัวนี่
เอาหยัง
ปลานี่นะให้ปูจักตัวนี่
โอ้ เพิ่นตัวหนึงดิล่ะ
อืม เอาให้เราตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเอาไข่ให้เรานำ ห้วยหนึ่ง เฮามีไข่ใหญ่แล้วตัวนี้เนาะ นี่ก็เต็มเลย เอาไข่ใส่ถุงต่างหากกับตัวนี้ครับว่าจะขี่รถไปให้เรา โอ้โหไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไข่ปลาตะเพียนไง
โจ้บ่เออแม่นมีไปผู้ลุมขุมอยู่
ไข่เต็มท้อง
เอาตัว
เอาพรุ่งนี้โจ้เอาไปให้ฝากปู่กับย่าด้วยเดี๋ยวฟิตไว้
เอาตัวใหญ่ดิล่ะให้เรา
อ๋อเรากินมาเบิดดอก เอาตัวตัวนี้พร้อมกับไข่ <coughs> เฮากับเฮ็ดไข่กินอืมไข่หลายแห้งเนาะ
ไข่ก็บักหลายอยู่ อืม
อู้บ่เฮาเเนี่ยกินหลายแล้ว
โอ้ยเศร้าเศร้า
อืมโอเค ติดตามดูตอนต่อไป ว่ามันจะแซ่บแค่ไหน ลาบเด้อครับเด้อหนึ่งกระแซบลาบกระแซบ อืมเรียบร้อยพ่อครับพ่อใส่ถุงเก่าเข้าไปเดี๋ยวฟิตไป
พ่อบอกคือ
เอานี่ไว้ไว้ให้คุณปู่ทวดที่นิคมคำสร้อยหนึ่งตัว ใหญ่มากเลยมาผมไปฟิตให้
อย่าลืมเลยนะ
โจห้ามลืมนะพรุ่งนี้นะถ้าไปวัดภูหลุมคุ้มนะ เอาไปให้ปู่กับย่าด้วย แช่ไว้ก่อน
อย่างเดียวพญาขี่
โอ้ได้หน่อยก็หนึ่งเอาคือกันตัวนี้
อ่าอีกตัวหนึ่งครับนี่โจกไข่แล้วครับ โจกไข่แล้วครับนี่ก็ใหญ่กันครับมัน เจ้าเอามือใส่เบิ้งเถามันใหญ่กว่ามือเจ้าจักเถานี่
เดี๋ยว
ทาบลงเทปตัวบาน เอาทาบทั้งนี้ทาบทั้งทั้งทั้งตรง ทั้งนี้เอามือเดียวให้เดือนนี่ อืม
โอ้ย
โอ้ยหุ่มหุ่มกับบ่เบียดมือหน่อยก็ป่าหุ่มบ่เบียดเลยป่าใหญ่แห้งครับโอ้ย เพชรเหลื่อมยุบยุบอยู่บ้านนี้ เจ้าเจ้าเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเสียตันที่จริงปลากยโสธรเดี๋ยวมาให้กินเอ้ยไข่โพดโพ ไข่เต็มทองอันเนี้ย อืมมากินน้ำกันเด้อบัดนี้เฮ็ดแนวกินก่อนบัดนี้
ตันแล้วจื้อได้ได้ว่าข่อยมากินปลาตะเพียน ตัวละสามโล
เลยปล่อยลงมือเลยปล่อย
ไปทางเลิงนกทา
ลงมือปล่อย ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ตัวนี้ได้อยู่บ่สองโลหรือสามโล
สาม
โลใหญ่เนาะ
ถ้าจังเหี่ยวมันเนี่ย
กินไหมลูก
ถ้าจังกิโลของมัน นี่ หมู โอ้ Happy birthday.